Ibanez เนี่ยมีจุดเริ่มต้นที่แปลกประหลาดนะครับผมจุดเริ่มต้นของ Ibanez นะครับเริ่มต้นที่ช่วงปี 1900 กว่าๆนะครับในช่วงนั้นเนี่ย Ibanez ไม่ได้เริ่มต้นด้วยการขายกีตาร์หรือทำอะไรที่เกี่ยวกับกีตาร์แต่เป็นร้านหนังสือเล็กๆนะครับธุรกิจครอบครัวของ Hoshino ในเมืองนาโกย่าที่ญี่ปุ่น ในเมื่อเริ่มต้นธุรกิจนะครับ Hoshino ก็ได้ก่อตั้งแผนกเครื่องดนตรีขึ้นมานะครับเหมือนกับที่ยามาฮ่าทำโดยช่วงแรกครับก็ขายเป็นออร์แกนแบบเหยียบเท้านะครับให้กับโรงเรียนในญี่ปุ่น นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของแผนกเครื่องดนตรีของ Hoshino และในยุคต่อมานะครับผมในช่วงปี 1920 ดนตรีที่เกี่ยวกับกีตาร์เนี่ยก็ได้รับความนิยมมากขึ้นทั่วโลกรวมถึงญี่ปุ่นด้วยในตอนนั้น โดยในปี 1929 เองเนี่ยบริษัทก็ได้มีการกำหนดทิศทางใหม่นะครับตัดสินใจนำเข้ากีตาร์อะคูสติกจากสเปนก็คือ Salvador Ibanez นะฮะซึ่งก็เป็นช่างทำกีตาร์ที่เมืองวาเลนเซียนะครับประเทศสเปนนะฮะซึ่งนี่เองนะครับก็เป็นต้นตอของชื่อที่มาของ Ibanez นะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยก็ยังเป็นร้านที่นำเข้ากีตาร์ Ibanez มาอยู่ แต่จุดเปลี่ยนผันก็เริ่มต้นขึ้นครับ ก็เป็นช่วงสงครามกลางเมืองของสเปน โรงงานต่างๆ หรือ Facility ในสเปนนี่ก็ถูกทำลายไปหมดเลย โรงงานกีตาร์ที่สเปนถึงแม้เจ๊งบงเข่งไปแล้วเนี่ยแต่ว่าความต้องการของกีตาร์ในยุคนั้นเนี่ยก็ยังเพิ่มมากขึ้น เนื่องด้วยดนตรีในช่วงปี 1930 เนี่ยก็จะเป็นพวกดนตรีที่ใช้กีตาร์มากขึ้น รวมถึงแม้กระทั่งอิเล็กทริกกีตาร์ก็เริ่มเข้ามาแล้วหรือกีตาร์ไฟฟ้าก็เริ่มมีเข้ามาบ้างแล้ว Hoshino ก็เลยตัดสินใจว่าต้องมีโรงงานของตัวเอง ตอนเริ่มแรกก็เลยสร้างเป็นโรงงานเล็กๆก่อนนะครับ มีช่างประมาณ 30 คน โดยกีตาร์ก็ใช้ชื่อ Ibanez มาจาก Salvador Ibanez ก็ปรับเปลี่ยนเป็น Ibanez หรือ Ibanez มันก็คือชื่อจุดเริ่มต้นของกีตาร์ Ibanez ที่เรารู้จักกัน